สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่า นาโต้สอง มีเรื่องฮือฮาในสื่อที่คนมีชื่อเสียงหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเดินทางไปวอชิงตันของลุงตู่ในทำนองว่าจะไปร่วมมือกันจัดตั้งนาโต้สองหรือจะชักศึกเข้าบ้านต้องเล่าถึงเรื่องนาโต้สองก่อนคำนี้ยังไม่มีอยู่ในพจนานุกรมไม่มีการเอ่ยถึงไม่อยู่ในหัวข้อเจรจาขออธิบายให้คนรุ่นหลังได้ทราบข้อมูลเก่าเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น นาโต้เป็นองค์กรความร่วมมือทางทหารและการเมืองที่สหรัฐและพันธมิตรจัดตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อต่อยอดต่อต้านยับยั้งการแผ่ขยายอิทธิพลของสหภาพโซเวียตในขณะนั้นหรือรัสเซียในวันนี้ชื่อเต็มๆก็คือ North Atlantic Treaty Organization หรือว่า นาโต้ ในขณะที่สหภาพโซเวียตก็มีกลุ่มองค์กรทางทหารชื่อว่า Warsaw Pact เช่นกันแต่ต่อมาเมื่อคอมมิวนิสต์ล่มสลายองค์กร Warsaw Pact ก็ล่มไปสมาชิก Warsaw Pact หลายประเทศได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สหรัฐก็มาชวนหลายประเทศ ในเอเชียก่อตั้งองค์กรความร่วมมือทางทหารชื่อว่าซีโต้ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกของซีโต้ นายนันทิวัฒน์ก็บอกต่อนะครับบอกว่าไทยมีความกังวลใจต่อการรุกคืบของคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนจึงมีความตกลงร่วมมือทางทหารการเมืองกับสหรัฐที่เรียกว่าสนธิสัญญาถนัดรัฐยิ่งกว่านั้นในสมัยรัฐบาลทักษิณรัฐบาลในขณะนั้นกระดีกระดากับคำหวานหูว่าไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ได้รับสถานะเป็นพันธมิตรนอกนาโต้นักการเมืองสื่อมวลชนต่างหลงไหลได้ปลื้มกับพันธมิตรนอกนาโต้ คุณนันทิวัฒน์ก็บอกนะครับแล้วนาโต้สองมายังไงคนที่เอ่ยถึงเลขาธิการนาโต้สโตเทนเบิร์กพูดเมื่อต้นเดือนเมษายนว่าควรมีการขยายบทบาทของนาโต้มายังเอเชียแปซิฟิกเพื่อกดดันจีนที่ไม่ไปร่วมมือโดดเดี่ยวกับรัสเซียไทยเป็นประเทศเล็กซึ่งต้องร่วมมือกับเพื่อนอาเซียนเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองที่จะต้องมีการปรึกษาหารือกันไทยคงเลือกดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบข้ามาคนเดียวไม่ได้ประเทศไทยมีผลประโยชน์กับหลายประเทศและภูมิภาคทั่วโลกทั้งด้านการค้าเศรษฐกิจการพัฒนาประเทศ รวมทั้งต้องดูแลความร่วมมือความมั่นคงของประเทศด้วยไทยคงไม่สามารถเลือกคบหรือว่าปฏิเสธใครได้ไทยคงไม่สามารถเลือกข้างคบใครคนเดียวเทอีกคนทิ้งไทยต้องสร้างสมดุลไม่ผูกพันทางทหารกับใครเพื่อเป็นศัตรูกับใครไทยต้องรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ความมั่นคงของไทยและอาจต้องดำเนินนโยบายแบบไผ่ลู่ลม คุณนันทิวัฒน์ยังให้ข้อมูลต่อบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องเริ่มต้นด้วยการทูตการเจรจาการผูกมิตรการมีประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่สงครามไทยคงต้องรับฟังทุกปัญหาและนำกลับมาปรึกษาหารือกันทั้งในส่วนที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียน การร่วมมือทางทหารคงไม่ใช่เจอกันทีเดียวจบต้องผ่านกระบวนการทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงสภาความมั่นคงต้องหารือกันลุงตู่ลุงดอนผ่านงานความมั่นคงมานานและมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงอย่างดีไม่ตกหลุมพรางง่ายหรือง่ายหรอกคนไทยอาจคิดต่างกันได้แต่ต้องไม่คิดแตกแยกในภาวะที่การเมืองระหว่างประเทศตึงเครียดมากเราควรร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวนี่เป็นข้อมูลที่คุณนันทิวัฒน์สามารถนั้นเนี่ยให้เอาไว้ก็เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหลายคนนั้นพูดถึงนาโต้สองผมก็เคยเล่าในรายการบนช่องTHA Internews ไปแล้วว่านาโต้สองนั้นยังไม่มีมีแต่ในส่วนที่เยนส์สโตเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้พูดถึงการที่จะขยายอิทธิพลเข้ามายังอินโดแปซิฟิกก็เท่านั้นแต่ว่าไอ้นาโต้สองนั้นเนี่ยหลายคนนั้นก็หวั่นก็เกรงแต่ว่าหวั่นได้เกรงได้อย่างที่บอกนะครับแต่อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งตกใจไปขนาดนั้นวันนี้มันยังไม่มีคำนี้อยู่ในพจนานุกรมเสียด้วยซ้ำครับ